สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็น 5 คู่ครับของคืนวันพฤหัสที่ 6 นะครับกุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็จะมีคู่น่าสนใจดังต่อไปนี้ครับคู่แรกในโกปาเดเรครับโซเซียดเจอกับโอซาซูน่านะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยในเกมลาลิก้าโอซาซูน่าชนะแล้วโซเซียดได้ครับ2-1ครับเกมนี้มาเป็นบอลถ้วยครับในเจอในบ้านของโซเซียดบ้างครับก็เชื่อว่ายังก็ตามโอซาซูน่าไม่น่าแพ้ครับน่าจะบุกมาเสมอโซเซียดได้ครับเกมนี้น่าจะเสมอกันใน 90 นาทีครับ1-1นะครับคู่ต่อมาครับเฟียเรนติน่าพบกับอินเตอร์มิลานครับเปลกาโชเซเรอานะครับสำหรับคู่นี้ครับฟีออนั้นเล่นในเกมล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะเจนัวมาได้ 2-1 นะครับส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนั้นเสมอมิลานมา 1-1 ครับในเกมมิลานดาร์บี้และก็ตามครับเชื่อว่าแม้ว่าฟีออจะเป็นเจ้าถิ่นครับแต่เกมนี้อินเตอร์ถือว่าผลงานระยะหลังดีกว่าครับที่น่าจะบุกมาเฉือนฟีออได้ครับ2-1ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมฟุตบอลถ้วยครับของฝรั่งเศสคูปเดอฟรองก์นะครับทางด้านบูกองเชริเยอร์ครับทีมที่อยู่ในลีกล่างครับของฝรั่งเศสครับจะเจอกับแรงครับทีมจากลีกเอิงครับซึ่งคู่นี้ก็บอกว่าน่าสนใจครับโดยแรงที่เป็นทีมระดับมืออาชีพมากกว่าครับก็ไม่น่ามีปัญหากับการที่บุกเอาชนะมาได้ครับเชื่อว่าแรงชนะในเกมนี้3-0คู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมในคาราบาวคัพครับเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับลิเวอร์พูลจะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่นี้ลิเวอร์พูลแพ้มาในเกมแรกครับ1-0ครับคู่นี้ทางด้านสเปอร์เองก็ต้องมาเยือนครับถือว่ามาเยือนในสภาพที่เรียกความมั่นใจกลับได้ระดับหนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-0 ครับในพรีเมียร์ลีกครับส่วนลิเวอร์พูลนั้นก็ยังชนะบอร์นมัธมาเช่นเดียวกันครับในการไปเยือน 2-0 ครับในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเกมนี้แน่นอนลิเวอร์พูลเล่นในบ้านครับย่อมได้เปรียบครับก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเล่นใน 90 นาทีครับเอาชนะสเปอร์ได้ครับ2-1ครับคู่สุดท้ายครับจะเป็นเกมในศึกโกปาเดเรครับบาเลนเซียครับจะเจอกับบาร์เซโลนานะครับในคู่นี้บาเลนเซียเพิ่งชนะเซลตาบิโก้มา 2-1 ครับผลงานของบาเลนเซียดีขึ้นเรื่อยๆครับโดยบาร์ซ่าชนะอาราเบสมา 1-0 เจอกันล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนี่เองครับบาร์ซ่าถล่มบาเลนเซียถึง7-1นะครับในลาลิก้าครับคู่นี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เชื่อว่าบาร์ซ่าก็น่าจะบุกมาชนะบาเลนเซียได้สบายๆครับ2-0ครับนี่คือ 5 คู่ของฟอนคืนนี้ครับ